ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่สอง เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยตลาดตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ เจ็ด บ้านห้วยตลาด ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน บริหารงานโดย นางยุวธิดารินลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยตลาด ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทย สถาบันราชภัฏอุดรธานี จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเขกน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยตลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม โรงเรียนบ้านห้วยตลาด มีกรอบการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบโฮมโมเดล มีการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม ด้วยการบริหารงานสี่ฝ่าย โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งให้สถานศึกษาเป็นองค์กรหลัก ในการจัดการศึกษา อย่างมีคุณภาพ ในรูปแบบวงจร พี ดี ซี เอ โดยดำเนินการพัฒนาให้ระดับคุณภาพผู้เรียน ครูผู้บริหาร สถานศึกษา และมีการบริหารจัดการ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการบริหารงานตามนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข พร้อมขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านห้วยตลาด ให้เป็นโรงเรียนดีมีความสุข ผลการปฏิบัติงานตามภาระงาน และผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาในรอบหนึ่งปี องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้รับการประเมินได้ศึกษาวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัจจัยพื้นฐานที่มีผลต่อการศึกษา SWOT Analysis ศึกษาข้อมูลจาก เอส เอ อาร์ ของโรงเรียน ได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งตัวชี้วัดเป็นระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะเวลา ห้า ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพและบริบทของสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ วัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ นำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและบริบทของผู้เรียน และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในและนอกสถานที่ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเครื่องมือที่มีมาตรฐาน เช่น การถาม การสังเกต การตรวจการบ้าน ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนดำเนินจัดโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการดำเนินการประชุมวางแผนการนิเทศกำกับติดตาม และจัดทำเครื่องมือการนิเทศ เพื่อให้ครูได้รับการนิเทศติดตามอย่างทั่วถึง มีการนิเทศติดตามอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยใช้กระบวนการนิเทศในรูปแบบ Open Model ในการนิเทศกำกับติดตามดังนี้ O Open Classroom การสังเกตชั้นเรียน P Planning การวางแผนร่วมกันระหว่างผู้บริหารและครูผู้สอน E Exchange มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ N Innovation มีการบันทึกการนิเทศและรายงานผลการนิเทศ องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านห้วยตลาด โดยมอบหมายงานตามความถนัดและความสามารถของบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมการอบรม การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นำองค์ความรู้มาบูรณาการถ่ายทอดให้แก่ผู้เรียน มีการอบรมผู้เรียนในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นความสำคัญพัฒนาตนเอง การมีจิตสาธารณะ รู้จักช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของพระพุทธศาสนา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อปรึกษาหารือและหาแนวทางแก้ไขปัญหา จัดทำอาหารกลางวันตามระบบ School Lunch จัดอบรมให้ความรู้กับนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน และมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสได้รับความเสมอภาคทางการศึกษา จัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบ ทำบัญชีการเงิน ทะเบียนคุมการเงินคงเหลือ ให้เป็นปัจจุบัน และรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ องค์ประกอบที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม เข้าร่วมการประชุมกับชุมชนบ้านห้วยตลาด เพื่อปรึกษาหารือและหาแนวทางข้อสรุปในการดำเนินงาน ให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ปรับปรุงหน้าเสาธง ลานกิจกรรม ซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ เปลี่ยนหลังคา ฝ้าอาคารเรียน ปรับปรุงห้องประชุม ทาสีรั้วโรงเรียน จัดให้มีข้อมูลสารสนเทศที่ต่อเนื่อง มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆลงเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ได้ขับเคลื่อนองค์กร ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เพื่อความสวยงามและความเป็นระเบียบเรียบร้อย องค์ประกอบที่สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดให้ระบบคุณภาพการศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายทางการศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ร่วมกิจกรรมกับชุมชนตามโอกาส และชุมชนมีส่วนร่วมในการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้รับการประเมินพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และเข้าร่วมเข้ารับการอบรม การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร มีการจัดทำ พี แอล ซี แบ่งปันแนวคิดเพื่อการพัฒนาแนวทางการสอน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้ครูได้พัฒนาผู้เรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้รับการประเมินบริหารสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัยไร้ยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโฮมโมเดล ซึ่งได้นำทฤษฎีการบริหารรากฐานความคิดมาประดิษฐ์ใช้ โดยยึดหลักการของวงจร Deming พี ดี ซี เอ ดังนี้ H Help students reach their goals การมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ O Opportunity มีการสร้างโอกาสในการพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียน M Management การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ E Environment การจัดสภาพแวดล้อมในองค์กร โรงเรียนบ้านห้วยตลาดได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุข มาบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนครูมีความสุข ที่จะได้เรียน ที่จะได้เรียนรู้ และที่จะได้ลงมือทำ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในรอบการบริหารงานภายในรอบหนึ่งปีดังนี้ ด้านการพัฒนาสถานศึกษา ภาคเรียนที่สอง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นำเสนอปฏิบัติที่ดี Practice คลิปวิดีโอ กิจกรรมท่องสูตรคูณ ได้รับรางวัลระดับดี ขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตในสถานศึกษา ได้รับรางวัลการดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ด้านการพัฒนาตนเอง นางยุวธิดารินลา ได้รับรางวัลผู้นำด้านการบริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ประเด็นท้าทายข้อตกลงในการพัฒนา พี เอ การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็นของนักเรียน โดยการนิเทศแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านห้วยตลาด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยตลาด ร้อยละร้อย ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น โดยการนิเทศแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เชิงคุณภาพ นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทักษะการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ผ่านเกณฑ์การทดสอบการอ่านออกเขียนได้และคิดคำนวณ ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันคัดลายมือระดับศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษา และคลิปวิดีโอกิจกรรมการท่องสูตรคูณ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ